สวัสดีครับอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ผม ขออนุญาตพูดเรื่องของการลงทะเบียน เราชนะ นะครับสำหรับขั้นตอนสุดท้ายในรูปแบบที่ผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟน เมื่อวานผมไป ได้มีโอกาสไปดู เพราะว่า ตอนหลังมาเนี่ยมันมีหน่วยงานของทางส่วนกลางร่วมกับธนาคารกรุงไทยเนี่ยเขาออกหน่วยให้บริการประชาชน ในตำบล ในพื้นที่อ่ะแต่ละตำบลอ่ะผมว่าน่าจะครอบคลุม หลายๆจังหวัดหรือเกือบทุกจังหวัดแล้วมั้งนะเขาเปิดตำบลละสองวันมั่งตำบลละวันตำบลละสองวันสามวันอะไรประมาณเนี้ย ก็จะเข้ามาในตำบลเลยไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นที่โรงเรียนอาจจะเป็นที่วัดหรือ อาจจะเป็นที่ศาลาประชาคมก็แล้วแต่ตรงไหนที่เป็นจุดที่สะดวกที่สุดส่วนของของตำบลหอมเกตเนี่ยอยู่ที่วัดหอมเกตที่ศาลา ผมก็ไปดู เอ่อทีนี้ ก็รู้สึก ผมก็รู้สึกว่าก็สะดวกดี เพราะอะไรนะ เพราะมันมีผู้ที่ไม่ได้ลงทะเบียนผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟน แล้วก็มีการยืนยันตัวตนด้วย ก็ค่อนข้างที่จะง่ายดีเพราะศาลาวัดเนี่ยมันก็จะไม่ต้องเดินขึ้นบันไดนะครับเหมือน เหมือนอย่างเราไปธนาคารทั่วไป นะไม่ไม่ต้องเดินขึ้นบันไดก็จะทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยที่มีอายุมากแล้วก็สะดวกขึ้น นะครับ ทีนี้ ผมก็มาดูว่าเอ๊ะ มีจำนวนเยอะไหมก็เยอะนะ สองวันที่ผ่านมานี่ก็มีผู้ที่อาจจะไม่ได้ลงทะเบียนหรือลงไม่ผ่านยืนยันตัวตนไม่ได้ ว่าไง จะไปไหนครับ
ไม่ไปไหน
หลานสาวมา ก็ ยืนยัน ตัวตนไม่ได้ก็ไปใช้สิทธิ์ตรงนั้นได้เลย ทีนี้พอบางท่านอาจจะสงสัยไปใช้สิทธิ์แล้วไปลงทะเบียนแล้วเรียบร้อยแล้ว ยังนะครับก็ที่ผมสอบถามเจ้าหน้าที่เมื่อท่านลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วสแกน ใบหน้าเรียบร้อยแล้วท่านต้องไปรอ แล้วก็จะต้องให้ลูกหลานช่วย เข้าไปดูในเว็บไซต์อยู่ดีว่าท่านผ่านหรือไม่อย่างไร พอผ่านแล้วก็ทีนี้ท่านถึงจะเป็นขั้นตอนในการที่จะท่านเอา เงินนั้นออกมาใช้ได้อันนี้อันนี้ประเด็นแรก ประเด็นที่สองนะครับเรื่องของการยืนยันใบหน้าเนี่ยผมบอกได้เลยเป็นเป็นเป็น เออผมดูเมื่อเมื่อเช้าคลิปนึงก็ฮาดีที่มีคุณที่มีคุณยายท่านหนึ่งที่ไปยืนยันใบหน้าและพยายาม ที่จะ ให้ใบหน้าเนี่ยยืนยันได้ก็เขาก็จะมีอะไรอ่ะเอาปากมาใกล้ๆเอาตาก้มลงอะไรประมาณเนี่ยมันยากนะครับผมไปอยู่ที่ธนาคารกรุงไทยไปเห็นที่ธนาคารกรุงไทยเนี่ยโอ้โหปรากฏว่าหลายๆคนยืนยันแล้วยืนยันอีกบางคน ส่องจน เมื่อยอ่ะ นะก็ยังไม่ค่อยอยากจะผ่านเลยแต่ที่นี่เนี่ยเขาก็จะสแกนได้ไวนะหน่วยหน่วยที่ออกมาเนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่สองประเด็นที่สามในการใช้เงินผมขออนุญาตอย่างนี้เลย ตัวผมเองเนี่ยเป็นผู้ที่อยู่หน้างานจริงๆก็คือเป็นพ่อค้าแม่ค้าผมก็เปิดแอปไว้ก็ใครมาซื้อ น้ำพริกมาซื้ออะไรต่างๆแล้วเนี่ยที่ผม ขายอยู่เนี่ยก็ใช้ได้หมดผมก็เปิดไว้หมดแหละไม่ว่าจะเป็นคนละครึ่งไม่ว่าจะเป็นเราชนะไม่ว่าจะเป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรืออันหลังเนี่ยผมก็ยังไม่แน่ใจว่าต้อง ต้องทำใหม่ไหม ต้องมีป้ายใหม่หรือเปล่าโครงการเราไม่ทิ้งกันใช่ไหมไอ้เรารักกันเรารักกันของมาตราสามสิบสาม โอ้โหตอนนี้ต้องบอกว่าในโทรศัพท์ผมนี่ แอปนี่แอปเกี่ยวกับเรื่องการ ใช้ตังค์เยอะมาก หลายแอปมาก แล้วมันก็จะมีความสับสน นะครับเมื่อวันเมื่อสองสามวันที่แล้วปรากฏว่าผมไปกด ล็อก ล็อกรหัสกดผิด สามสี่ ครั้งมั้งล็อกรหัสรหัสล็อกเลยก็ไปที่ธนาคารกรุงไทยมาโอ้โหปรากฏว่า คนเยอะมาก รอนานมาก ผมถึงเข้าใจเลยว่าคนแก่คนเฒ่าที่เขาไปรอเนี่ย ก็บางคนก็อาจจะเดินทางมาไกลถ้าในบ้านเราตรงนี้ก็คงไม่ไกลเท่าไหร่ แต่บางทีด้วยอากาศร้อนช่วงเที่ยงเที่ยงช่วงบ่ายช่วงสายๆบางทีคนแก่คนเฒ่าเนี่ย ก็รู้สึกตัวผมเองขนาดตัวผมเองยังรู้สึกเหนื่อยเลย นะ เพราะแล้วพอรอไปแล้วนะครับการยืนยันตัวตนนี่แป๊บเดียวเอง ไม่ถึงไม่ถึงหนึ่งนาทีมั้ง นะ ผมไม่เข้าใจว่า ก็จริงๆแล้วทางธนาคารเนี่ยถ้าเรา ถ้าเราจะคัดแยกได้ไหมสำหรับคนที่ ไปทำธุรกรรมแล้วมันจะไวหน่อย แยกออกไปหรืออาจจะตั้งอีกสักโต๊ะนึงให้พนักงานมาตั้งรับอีกสักโต๊ะนึงหรือพนักงานไม่พอผมก็ไม่เข้าใจอันนี้ผมก็ไม่ได้ว่านะครับผมแค่อยากจะพูดในความรู้สึกที่เจอมาจริงๆตั้งอีกสักโต๊ะไหมรับรับตรงเนี้ยรับกับไอ้คนที่มาทำธุรกรรมที่มันไวหน่อยไม่เกินหนึ่งนาทีไม่เกินครึ่งนาที อะไรแบบเนี้ยสักโต๊ะนึง มันจะมันจะบริหารจัดการคนที่รอได้ดีมากเลยนะครับผมบอกได้เลย สมมติมาคนไวมาแล้วไปคนที่จะเปิดบัญชีก็เปิดไปนะเปิดบัญชีก็อาจจะช้าหน่อยหรือทำธุรกรรมอื่นๆที่ช้าก็แยกออกไปแต่ไอ้โต๊ะเนี้ยเอา เราถามเลยว่าไอ้คนที่ทำอะไรอย่างผมเนี่ยไป ไปปลดล็อก ไม่ถึงหนึ่งนาที เสร็จแล้ว มันจะทำให้อะไรรู้ไหมครับมันจะทำให้ธนาคารดูดีด้วย คนก็ไม่ต้องไปยืนรอต่อแถวกันยาวเหยียด อันนี้ผมความเห็นส่วนตัวนะครับ เสนอแนะกันแล้วกัน และอีกหนึ่งประเด็นนะครับ ตอนใช้ ผมจำได้เลยได้เลยว่า สองสาม วัน สี่ วันที่ผ่านมานี่ ช่วงเวลา ห้าโมง หกโมง เขาเรียกแอปล่มหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ สแกนกันก็จะแทบไม่ได้ แล้วพอสแกนเสร็จแล้วปั๊บเนี่ย จะเข้าไปดูว่าเขาจ่ายมาหรือยังเนี่ย เขาเรียกว่าดูย้อนหลังเนี่ย ก็ไม่ได้ ต้องให้คนที่สแกนเสร็จปั๊บ ต้องบอกเขาว่า พี่ครับ ถ้าพี่ยืนยันแล้วให้ผมดูหน้าจอโทรศัพท์พี่ ว่าพี่ยืนยันแล้วพี่ก็ไปได้เลยนะครับ พี่ไม่ต้องรอ เดี๋ยวถ้าเกิดมันจะรันมาตอนหลังหรือยังไงก็ไม่เป็นไร เราต้องทำแบบนี้นะครับ ไม่ฉะนั้นมันจะเกิดความหงุดหงิดวุ่นวายช้า ทำให้ผู้จ่ายก็ดูหงุดหงิดด้วย ถ้าสมมุติว่าต้องรอ สมมติคนที่ไม่ยอม ต้องรอว่าเดี๋ยวขึ้นก่อนนะ คุณค่อยกลับ เดี๋ยวเนี่ย ฉันกดเข้าไปดูตรงรายการวันนี้ก่อน ขึ้นแล้วคุณค่อยกลับ ถ้าเป็นแบบนั้นนะ ยุ่งเลยครับ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ปรับปรุงตรงนี้หน่อย ผมไม่เข้าใจว่าด้วยการใช้จำนวนมาก การเข้าแอปจำนวนมาก แล้วมันเกิดปัญหาตรงนี้หรือเปล่า นะนี่คือผมพูดในในเชิงหน้างานจริงๆ แล้วผมสังเกตนะครับ เรื่องของการใช้แอปเนี้ย ใช้โครงการเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นคนละครึ่งเราชนะ หรือต่อไปอาจจะเป็นเรารักกันอะไรต่างๆเหล่านี้ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ที่ผมเห็นนะ ที่ผมรับมานะ ดูแล้วแต่ละคนเนี่ย เราจะพูดยังไงเดียว คือเอาผมเอายกตัวอย่างง่ายๆ ผมเห็นคนที่ผมขออนุญาตเรียกอย่างนี้นะ คนที่เป็นทำงานก่อสร้างก็แล้วกัน มาซื้อของ ผมก็ถามไปว่าพี่ ถ้าพี่มีโครงการอะไรที่ใช้ผ่านโทรศัพท์ได้เนี่ย โครงการเหล่านี้แอปอะไรเหล่านี้ที่ทางรัฐบาลเขาให้มาเนี่ย พี่ใช้ได้นะ พี่ไม่ต้องเกรงใจว่าจะห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาท พี่เขาใช้ได้ ปรากฏว่าส่วนใหญ่นะ ไม่มี เออ แต่คนที่ใช้บ่อยๆเลยนะครับ ก็ ผมเอาว่าเป็นคน ยังไงอะ คน คนดูดูมีฐานะก็แล้วกันนะ นะ อย่างนั้นดีกว่า เดี๋ยวพอพูดรวมๆไปแล้วกัน เออ อย่างนั้นน่ะ ผมก็บางทีเราเห็นคนที่เขาดูเหมือนจะพวกขับรถหรือเอ่อกรรมกรก่อสร้าง น่าจะใช้ตัวนี้ได้ก็อยากให้เขาใช้ใช่ไหมครับ เขาจะได้ได้ไม่ต้องใช้เงินสด แต่ส่วนใหญ่ไม่มี อันนี้เรื่องจริงครับ นะ จึงเห็นได้ว่าเนี่ย สิ่งเหล่านี้บางทีแม้แต่ทางภาครัฐเองจะเปิดโครงการซ้ำขออุทธรณ์ขอยื่นอุทธรณ์ขอทำอะไรต่างๆ ผมว่ามีจำนวนไม่น้อยที่แบบ มันเข้ายากอ่ะมันทำโน่นยากสแกนหน้ายากเอ่อ ไปกรอกเอกสารยากไปธนาคารยากผมว่าทิ้งเยอะก็แล้วกันผมว่ามีคนไม่เอาเยอะ โดยเฉพาะผู้ที่อาจจะไม่มีเวลาจะต้องทำงานทุกวันอะไรแบบเนี้ย ผมว่ามีทิ้งเยอะอันนี้เรื่องจริงครับ นะจึงอยากฝากให้ช่วยแก้ไขหน่อยนะเรื่องระบบต่างๆในช่วงเย็นเนี่ยนะมันจะมีปัญหาตรงที่ว่าสแกนกันไม่ได้ แล้วก็พอสแกนได้ก็ตัวของเราเองที่เป็นคนรับสแกนมาเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะดูได้มันก็จะทำให้ช้าต่อการขายด้วยนะ แล้วมันอาจจะดูหงุดหงิดอะมันจะดูดูสิวันเนี้ยมีแต่คนพูดอ่ะวันนี้ล่มอีกแล้ววันนี้ดูไม่ได้อีกแล้ววันนี้สแกนไม่ได้อีกแล้วอะไรแบบเนี้ยนะก็อยากจะฝากนิดนึงนะครับในคลิปนี้ก็ขออนุญาต พูดสิ่งเหล่านี้ก็แล้วกันนะครับ